สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาต่อกันในเกม Creepy Tale สอง part ที่เท่าไหร่แล้วนะ โอ้โห เล่นยาวจนลืม part ที่หกป่ะ <laughs> นะ part ที่หกแล้ว เราจะมาตามหาน้องสาวกันต่อนะครับ บนเกาะแห่งนี้นะเกาะเปื้อนเลือด เอาแหละมาแหละ มาฉากนะนะครับ ไหนดูซิมีอะไร เฮ้ย นี่มัน นี่มันบ่อน้ำนี่ เจอบ่อน้ำทำยังไงครับคุณผู้ชม ถ้าเจอบ่อน้ำเราต้องนี่เลย โอ้โห <laughs> เหมือนกันทุกที่เลยอ่ะแม้แต่ที่นี่ก็ยังต้องฮูฮู อ่า แล้วเจอกับบ้าน เป็นบ้านแม่มดหรือเปล่าอ่ะ อุ้ยทางขวาเหมือนจะมี ซากของสัตว์ประหลาดด้วย เป็นไปได้ว่าอาจจะมีเด็กหญิงอยู่แถวนี้นะ เอ่อ อันนี้กดได้เหรอ กดได้แล้วมันคืออะไรเนี่ย อ่าฮะ มันจะหมุน เป็นรหัสเหรอ แล้วผมจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า ว่ารหัสไหนถูกต้องอ่ะ โอ้โห แล้วแต่ละอันหมุนไม่เหมือนกันด้วยนะ ตายแล้ว อันนี้ถ้าหมุนอันล่างเนี่ย มันจะหมุนสามอันนะครับ ซ้ายกับบนด้วย อันนี้หมุนซ้ายขวา อันนี้หมุนขวาล่าง อันนี้หมุนบนล่าง โอ้ยตาย ออกก่อน <laughs> เดี๋ยวผมต้องหาคำใบ้ก่อนหรือเปล่าวะ คือมันไม่มีคำใบ้เลยอะโอเค มาดูตรงนี้นะ พบกับซากสัตว์ประหลาด กดดูได้ด้วย
It's not sleeping, it's waiting to be brought to life.
มันไม่ได้หลับ มันกำลังรอที่จะ
Without the butterflies, it's just a big scary ragdoll.
มีชีวิตขึ้นมา ถ้าไม่มีผีเสื้อ มันก็แค่ตุ๊กตาตัวใหญ่น่ากลัว โอเค มันไม่ได้หลับนะครับ <laughs> มันอาจจะฟื้นขึ้นมาได้นะ ถ้าหากว่ามีผีเสื้อ อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไม่ได้ ไปไม่ได้ มีน้องอยู่ เอ่อ อุ้ยไปไม่ได้เลยคุณผู้ชม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มีน้องอยู่ มีน้องกับสัตว์ประหลาดอยู่ เท่ากับว่าผมต้องเปิดประตูบ้านอย่างเดียวเลยดิ โอ้ยตายแล้ว แล้วมัน รหัสมันคืออะไรวะเนี่ย อืม เป็นไปได้ไหมว่าผมต้องทำเป็นรูปกุญแจให้หมด เพราะว่ากุญแจก็คือไขประตูไง ถ้าอย่างนั้น อ่า เอานี่ไงกุญแจ กุญแจสามอันแล้ว อุ้ยอุ้ยเผลอเผลอไปเปลี่ยนอะ เดี๋ยวนะ อันล่าง อันล่างมีรูปกุญแจไหมเนี่ย เฮ้ย อันล่างเหมือนจะไม่มีรูปกุญแจอะ อันล่างเนี่ยมีรูปดวงอาทิตย์ สายฟ้า ผีเสื้อ เมฆ ดวงอาทิตย์ เอ๊ะ ไม่เข้าใจ อันอื่นเนี่ยเป็นกุญแจได้หมดเลยครับยกเว้นอันล่าง ถ้าอย่างนั้น อันนี้ลองกุญแจกับ เดี๋ยวนะ ลองกุญแจกับพระอาทิตย์แล้วไม่ได้ผล ถ้าอย่างนั้นลองกุญแจกับอย่างอื่นดูไหม กุญแจกับอย่างอื่นก็ต้องเป็น อันนี้ อันนี้ อุ๊ยมันสลับยากเหมือนกันนะเนี่ย สับยังไงเนี่ย อันขวาจะสลับอันนี้ ทำยังไงให้เป็นกุญแจทั้งหมดเนี่ยและอีกหลายชั่วโมงต่อมา อันนี้แบบนี้แล้วก็หมุนแบบนี้ โอ้ยได้แล้วโอ้โห โอ้ยผมนั่งทำอยู่นานมากคุณผู้ชม คือแบบยากจริงๆ โอ้ย อ่าพอเราเข้ามาในบ้านได้แล้วอุ้ยมีกระจกแล้วส่องเห็นตัวเองด้วย แต่ว่ากดดูอะไรไม่ได้เลยอันนี้ล่ะ
So many books, carefully stacked and stuffed with bookmarks.
มีหนังสือมากมายวางซ้อนกันอย่างระมัดระวังและอัดแน่นไปด้วยที่คั่นหนังสือโอ้เป็นนักอ่าน
Tales from the Treasure Box?
เหรอเนี่ย
I... I know that.
เรื่องเล่าจากกล่องสมบัติเหรอ
Mother used to read it to me when I was little.
ฉัน รู้จักหนังสือเล่มนั้นแม่เคยอ่านฉันฟังตอนเด็ก อ่า มีอะไรอีกบ้างครับ เอ๊ะบนโต๊ะนี่มันเหมือน เหมือนมีการประดิษฐ์เอ่อมงกุฎขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยเหมือนเป็นมงกุฎที่ยังสร้างไม่เสร็จอะเอาแล้วผมเก็บอะไรมา เอ่อผมเก็บมีดมาโอ้โหขอบคุณครับ มีอะไรอีกบ้างอะตรงนี้กดได้
A butterfly?
หืม
That means there must be a girl here too.
ผีเสื้อเหรอนี่มันหมายความว่าเด็กผู้หญิงต้องอยู่ที่นี่ด้วยแน่ๆเป็นไปได้เป็นไปได้ และทางขวามี มีเม่น เอ่อถ้าเข้าไปมันจะกัดผมไหมเนี่ย อันนี้อะไรหยิบได้เหรอ
It looks like totally ordinary black tea.
มันดูเหมือนชาดำธรรมดาเอาแล้วเก็บมาทำไมอะ
Clay teapot with totally ordinary black tea inside.
เออเก็บแบ็ค ทีมาครับเก็บ เก็บชาดำมากับมีด
Small.
อ่าไอตัวนี้ผมทำอะไรได้บ้างโอ้ยอย่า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 
Another monster in the service of evil.
โอ้ เอ้ยนี่มันสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งที่รับใช้ความชั่วร้ายไอ้ยา ไปไม่ได้ไปไม่ได้งั้นเดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อนมา ขึ้นข้างบนมาแล้วเจอกับเด็กสองคน ตายแล้ว เออขอขอดูหน่อยตรวจ ตรวจสอบหน่อย
Poor boy. The parasite is devouring him from the inside.
อ๋อเด็กน้อยที่น่าสงสาร ปรสิตกำลังกัดกินเขาจากภายในอือหือเราทำอะไรได้บ้างอะแล้วคนเนี้ย
Poor boy.
อ๋อพูดเหมือนกันเลย เราทำอะไรได้บ้างวะแล้วบนนี้เก็บอะไรได้อีกไหม ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วเขาติดใยอยู่อะผมเอามีดตัดได้ปะ ได้ ปึ๊บ เย้ย โอ้โห
It looks like I picked a ripe fruit.
โอ้โห เออ
So that's how bloodthirsty butterflies come into the world.
ดูเหมือนว่าฉันเก็บผลไม้สุก ดังนั้นผีเสื้อที่กระหายเลือดจึงกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ โอ้อันนี้เป็นคำเปรียบเปยครับเหมือนกับว่า ร่างของเด็กคนนี้มันเหมือนกับผลไม้ที่สุกแล้วอ่ะก็คือไอ้ผีเสื้อนี่มันมันโตเต็มวัยแล้วอ่ะ โอ้โหมันกัดกินข้างในจนไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ เหลือแต่เนื้อหนังข้างนอกโอ้ my god
It looks like I picked a ripe fruit.
เออเอาอันนี้พูดเหมือนเดิมเลย งั้นเด็กคนนี้ เด็กคนนี้ผมช่วยได้ไหม อ่ะ อย่าบอกแล้วเป็นเหมือนกันอ่ะ ปึ๊บ เฮ้ย ได้อยู่คนนี้ยังดูแบบว่าไม่เหลวอ่ะ <laughs> คนนี้เหลวไปเลยอ่ะ คนนี้ยังดูแบบยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เออ
I wonder if the larvae have a vulnerability. Right now, this monster is happily sitting inside a boy,
ฉันสงสัย ว่าจะทำให้ หนอนเนี่ยบาดเจ็บได้หรือ เปล่า
eating him from the inside out, but what if we put it inside something hot or acidic?
ตอนนี้ เจ้าสัตว์ประหลาดนี่กำลังอยู่ในตัวเด็ก ชายอย่างมีความสุข กินเขาจากภายในสู่ภายนอกแต่ถ้าเกิดเราใส่บางอย่างที่มันร้อนหรือว่าเป็นกรดเข้าไปข้างในล่ะ อ่าฮะใส่บางอย่างที่ร้อนหรือเป็นกรดเข้าไปข้างในเหรอเพื่อโจมตีหนอนที่อยู่ภายในตัวเด็กคนนี้เหรอ ผมใส่ นี่เลยผมใส่ชาดำเอออาจจะเป็นกรดก็เป็นได้นะครับใส่เลย นี่แน่
The tea didn't do anything, which isn't exactly a surprise.
<laughs> เออเป็นไง เออ ชาไม่ได้ทำให้เกิดอะไรขึ้นเลยแต่มันก็ไม่น่าแปลกใจอะนะ อ้าว ไม่ได้ผลเหรอ ชาดำไม่ได้ผล หรือว่ามันไม่ร้อนว่ะ มันอาจจะไม่ร้อนก็ได้นะเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อน ผมว่าเดี๋ยวผมต้องเอาชาดำเนี่ยไป ไปอังที่เตาผิงอะให้มันเป็นแบบน้ำร้อนหรือเปล่า โอ้ยไม่ได้อะ
Another monster in
ไม่ได้สัตว์ประหลาดตัวนี้มันขวางเตาผิงอยู่ แล้วผมต้องทำอย่างไรนี่ ทำอะไรได้อีกบ้างอะ ผมใช้มีดสู้กับสัตว์ประหลาดได้ไหมอะ ได้ปะ ไม่ได้
Another monster.
มันไม่มีแบบเขาเรียกว่ายังไงอะไม่มีเมนูให้ผมกดใช้อะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกก่อนครับเผื่อจะมีอะไรที่ช่วยได้ไป เฮ้ยอะไร อ๋อไอเด็กผู้หญิงมันมา เฮ้ยลาสเข้าไปในบ้าน ไม่ต้องมาแอบดูแล้วเข้าไปเลย โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้ดีนะเธอไม่เห็นเรา เอ๊ะถ้าอย่างนั้นเท่ากับว่าทางขวานี่ผมไปได้แล้วป่ะ ใช่ไหม ทางขวานี่ผมเดินทางได้แล้วดิ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเดินไปดูกันเลยครับว่าทางขวามีอะไร อันนี้คืออะไร เออ
Uh,
อ่า
no use.
อ่ามันมันใช้ไม่ได้โอเค หนักเกินไป มันเหมือนจะเป็นแผ่นหินอะไรบางอย่างนะครับ โอเคทำอะไรไม่ได้เราไปก่อนนะครับ ตรงนี้มีสะพาน เฮ้ย ไปได้นี่
The bridge is broken, and judging by the claw marks, it was done deliberately.
สะพาน หัก และมีรอยกรงเล็บ มันถูกทำโดยเจตนา โอ้ย ไอเด็กผู้หญิงนั่นมันตัดสะพานเราสิ เพื่อที่จะไม่ให้เราเนี่ยหนีไป แล้วเราทำอะไรได้อีกล่ะ เฮ้ย อันนี้เก็บได้เหรอ เก็บสิ ได้อะไรมา
Mushrooms picked from the bridge.
ได้เห็ด เห็ดที่มันเกิดบนสะพาน เอามาทำอะไรอ่ะ เอามาผสมอะไรได้ไหม
That isn't going to work.
ไม่ได้
Black tea flavored with unknown mushrooms.
เฮ้ย อันนี้ได้ เอาได้ชาดำผสมเห็ดพิษหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวลองเอาไปให้เด็กกินกันครับ มาแล้วเพื่อน ฉันได้ยาถอนพิษมาแล้ว ถอนพิษเจ้าปรสิต อ่า เราจะต้อง เดี๋ยวเดินมาใกล้ๆก่อน แล้วก็กดแบบนี้ นี่กินเข้าไปเลย เป็นไง สั่นสั่น
I feel like I'm
ฉันรู้สึก เหมือน
being turned inside out.
มีการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกเออ โอ้โหคายหนอนออกมาแล้ว โอ้แต่หนอน มันหนีไปได้อ่ะ
How are you? Feeling better?
เออเป็นยังไงบ้าง รู้สึกดีขึ้นไหม
Maybe. I don't know.
อาจจะ ฉันไม่รู้
I'm shivering.
เออฉันตัว
All my muscles are cramping.
สั่น มันเกร็งไปหมดอ่ะ
I've got stabbing pains in my
ฉัน ปวดท้อง
stomach.
โอ้
How did you end up here?
นายมาจบอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ นายจำอะไรได้บ้าง เออปวดหัว โอ้ย
I have no idea where I am, but
ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่
I remember her face clearly.
ที่ไหนแต่ฉัน จำใบหน้าของเธอได้อย่างชัดเจน ใบหน้าของเธอเห รอ
Very young, but with an obvious furrow
อายุน้อยมาก
between her brows,
แต่มีรอยระหว่างคิ้ว เห็นได้ชัด
as if this little girl is always frowning,
ราวกับ ว่าเด็กสาวคนนั้น มักจะขมวดคิ้วเสมอ
even in her sleep.
แม้ในเวลาหลับ โอ้
She watched me behind a tree for a long time,
เธอมองฉัน
and after that,
อยู่หลังต้นไม้เป็น เวลานาน
it's all a blur.
และหลังจากนั้นทุกอย่างมันก็เบลอไปหมด
Uh, her face is so close,
อ่า
she's reaching out to me.
ใบหน้า ของเธออยู่ใกล้มาก เธอ เธอเอื้อมมือมาหาฉัน โอ้โห แสดงว่าน่ากลัวมากนะครับ
Something cold and terrifying is holding my face from behind, and a little girl with a small smile lays something terrible on my tongue.
มีบางอย่างที่เย็น และน่าสะพรึง มันกำลังจับ ใบหน้าของฉันจากด้านหลัง และเด็กผู้หญิงตัวเล็ก
Then
ยิ้ม หวาน
there's a loud snap and...
ก็ยื่นบางอย่างที่น่ากลัวมาบนลิ้นของฉัน เออแล้วก็มีเสียงดัง และ และอะไร
It's such a strange memory.
มันเป็นความทรงจำที่ แปลกประหลาด
The whole world seemed to drain of color,
โลกทั้งใบ มันเหมือน
and I couldn't even close my eyes.
มันเหมือนหมด สีสันไป
I was just a witness,
และฉันไม่อาจแม้แต่จะหลับตา
trapped in my own body.
ฉันเป็นเหมือนกับคนที่ติดอยู่ในร่างของฉันเอง โอ้โห เท่ากับว่าเด็กคนนี้มีสติอยู่ตลอดเวลาเลยดิ ตลอดเวลาที่แบบหนอนมันกินเขาจากข้างในอ่ะ เขารู้สึกตัวอยู่ตลอดเลยอ่ะ
All my senses shut down until only my sight remained,
สติ ทั้งหมดของฉัน มันดับ ลง
and then it slowly faded away.
เหลือเพียงแค่การมองเห็น แล้วมันก็ค่อยๆจางหายไป
I saw a forest and even a small river
ฉันเห็นป่า และแม้แต่แม่น้ำสายเล็กๆ
before my eyes were completely covered in a white film.
ต่อหน้าต่อตาของฉัน มันถูกปกคลุมไปด้วยฟิล์มสีขาว เอ้ยฟิล์มสีขาวนี่น่าจะหมายถึงพวกแบบใยแมงมุมป่ะใยไหมที่มันปกปิดตาเขาอยู่หรือเปล่า
Sorry, I completely forgot to thank you.
ขอโทษนะ ฉันลืมขอบคุณไปซะสนิท เลย
Did you kill the girl?
นายฆ่าผู้หญิงคนนั้นเหรอ
No, it seems she's gone off on her next hunt.
เออไม่ มันดูเหมือนว่าเธอจะออกไปล่าครั้งต่อไปแล้ว
Staying here is dangerous.
การอยู่ที่นี่มันอันตราย
We need to leave.
เราต้องออกไป
Thank you. I don't know how to thank you.
ขอบคุณ ฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไง
I'll rest a little while longer,
ฉันจะพักผ่อนอีกสักหน่อย
and then I'll go.
แล้วฉันก็จะไป โอเค เท่ากับเราช่วยเด็กได้แล้ว งั้นเราไปต่อเลยครับ
It looks like I
เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้มันจะกดอันนี้ ผมจะลงบันไดอ่ะ โอเค ลงมา เฮ้ย สัตว์ประหลาด ทำไมมันตายแล้วอ่ะ เอ๊ะ ไม่เข้าใจ เกิดอะไรขึ้น เออ
Another monster in the service of evil. It might have been guarding something important.
สัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งที่รับ ใช้ความชั่วร้าย มันอาจจะกำลังปกป้องสิ่งที่สำคัญอยู่ก็ได้ สิ่งที่สำคัญเหรอ มันปกป้องอะไร อันนี้เก็บได้ อะ ผมได้ขวดโหลมา
Jar with decorative lid.
เออเดี๋ยวผมได้ขวดโหลมาคุณผู้ชม เฮ้ย ขวดโหลเหรอ ถ้าเป็นเหมือนภาคแรกนะ ขวดโหลอ่ะมันเอาไว้เก็บผีเสื้อเว้ย เดี๋ยวผมลองไปลองก่อน อ่า มาแบบนี้แล้วก็ใช้ขวดโหล อ้าว กดผิด ต้องกดแบบยังไงวะ กดอย่างนี้ นี่ แล้วกดใช้ อ่า ถูกต้อง มาเลย เก็บมา
Hmm. Is it all to do with the magic jar?
หืม
Or did the butterfly think I was the owner because I'm the first person she saw?
ทั้งหมด นี่มันเกี่ยวข้องกับโหลวิเศษ หรือว่าผีเสื้อคิดว่าฉันเป็นเจ้าของมัน เพราะว่าฉันเป็นคนแรกที่มันเห็น อ่าฮะ ล้าสงสัยครับว่า เอ๊ะ ทำไมผีเสื้อมันมันบินเข้ามาในโหลวะ เป็นเพราะว่าพลังของโหลหรือว่าเป็นเพราะว่ามันมันคิดว่าเขาเป็นเจ้านาย มาฝั่งนี้ เฮ้ย คุณผู้ชม มันมีร่องรอยแบบเป็นเมือกเมือกอะอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ไหลมา ไหลมาไหลมาที่สัตว์ประหลาด แล้วสัตว์ประหลาดก็ตาย เอ๊ะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ตอนที่เราช่วยเด็กคนนั้นน่ะ หนอนมันหลุดออกมา แล้วก็ลงไปในพื้นบ้าน ทีนี้มันลงมาข้างล่างเว้ย แล้วก็ตามหาร่างใหม่ป่ะ แล้วมันก็เลื้อยมานี่ มาเข้าปากของสัตว์ประหลาดตัวนี้ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค ไปกันต่อครับ หลังจากที่เราได้ผีเสื้อมา มันก็มีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นที่ผมจะทำอะนะ ก็คือ นี่ เอาผีเสื้อมาใส่สัตว์ ประหลาด
I hope this goon thinks I'm the new owner.
ฉันหวังว่าฉันจะกลายเป็นเจ้านายคนใหม่นะ อ่ะฮะ ไปเลย เราจะกลายเป็นเจ้านายคนใหม่ของสัตว์ประหลาดครับ <laughs> เรียบร้อย ได้มาแล้ว <laughs> ไม่โจมตีผมใช่ไหมโอเค งั้นตามมา ตามมาตามมา เราอาจจะใช้สัตว์ประหลาดนี่ในการข้ามสะพานก็เป็นได้นะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ แต่ตรงนี้กดได้ด้วย ตรงนี้กดได้ก็ลองดูก่อนนะครับ อ่ะ เอ๊ะ อ๋อ ให้สัตว์ประหลาดยกหิน แล้วข้างล่างมีทางครับ ไปเลย อย่างนี้ไปเลย อ่า เรียบร้อย อ้าวแล้วสัตว์ประหลาดอ่ะ อ๋อ ทิ้งมันไว้เนี่ยแหละ <laughs> หมดประโยชน์แล้ว เฮ้ย เหมือนผีเสื้อจะตามเราด้วยนะ ใช่ไหม วาย ลงมาข้างล่างแล้วเจอ เจออีกตัวหนึ่งโอ้โห ตัวนี้น่ากลัวกว่าอีก อุ้ย เพนก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ มันกดได้เหรอ กดก่อน อาจารย์ อ่า กดไม่ทัน อ๋อ คือเมื่อกี้มันกดได้อะคุณผู้ชม ผมก็จะกด อ่า งั้นไม่กดแล้ว เดี๋ยวผมวิ่งหนีอย่างเดียวเลย มา มา ไอ้แมงมุม มาเลย เพน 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 เพนก่อนแล้ว เพน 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 อุ้ย มันเร็วมาก โอ้โห เดี๋ยวแล้วผมต้องทำยังไงเนี่ย โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องกดแหละ ผมก็ต้องกด ไป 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 เร็ว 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 วิ่ง ตรงนี้กดได้ กดเลย กดแล้วปิดประตู เอ้า แล้วปิด ทำไมปิดฝั่งเนี่ย เดี๋ยว เอาล่ะ เดี๋ยว ทำไมปิดประตู ทำไมปิดประตูขังตัวเองอะล่ะ โอ้โห บ้าบอ เฮ้ย เอาจริงกันนะ เอาจริงแล้วนะ ฉันเอาจริงแล้ว ไปวิ่งวิ่ง เราต้องอยู่ฝั่งนี้ดิ เออ ปิดประตู เออ แบบนี้ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องแล้วมาตรงนี้ไต่ได้ ไต่ก่อนเลย ไต่มาเสร็จปุ๊บ กดตรงนี้ ปิดประตู เออ ปิดประตู ปิดประตู อันนี้มีบันไดกับคันโยก ขึ้นบันไดก่อน ขึ้นบันไดก่อน ขึ้นบันไดปิดประตู ปิดประตู เออ
Curses,
เออมันติด
it's locked.
มันล็อก โอเค มันล็อก ตรงนี้ไปไม่ได้ครับ ฝั่งนี้มีกุญแจ เอากุญแจมาปลดล็อกก่อน เอากุญแจมาปลดล็อกก่อน ปลดล็อก
Curses, it's locked.
ไม่ได้ เดี๋ยว ไม่ โถ่เอ้ย ไม่ใช่ว่ะคุณผู้ชม ผมว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 เฮ้ย ไอ้ด่านนี้มันทำงง มันทำผมงง เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติ ตั้งสติ ลาสนายต้องตั้งสติ นายวิ่งมาตรงนี้แล้วเรานายขึ้น พอขึ้นปุ๊บปิดประตูก่อน เออ ถ่วงเวลา ถ่วงเวลาข้างบนขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นไม่ได้งั้นเรามานี่ มาหมุน อ๋อ เปิดไม้ เปิดไม้ตรงนี้มีกุญแจ
Curse.
มีกุญแจเปิดไม่ได้ มีกุญแจเปิดไม่ได้งั้นขึ้นก่อน ขึ้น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 ปิดประตู ปิดประตู เอ้ย ปิดไม่ทัน โอ้โห มันยากจริง โอเค โอเค ผมเริ่มรู้แล้ว ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว เราขึ้นมาแล้วปิดประตู ปิดประตูรีบดึงคันโยก ดึงคันโยก ดึงคันโยก เร็ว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  เปิด เปิด พอเปิดเสร็จปุ๊บเราขึ้นข้างบน นะครับ ขึ้นข้างบนเสร็จเราปิดประตู อ่า พอเราปิดประตูเสร็จปุ๊บเราไปเอากุญแจ เอากุญแจแบบนี้มาเรียบถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วระหว่างที่มันกำลังสนใจไม้นี่อยู่ เราก็กระโดดลง เฮ้ยเจ๊บฮึบ แบบนี้ แล้วก็ไขกุญแจ อ้าว เฮ้ย มันต้องทำยังไงอะ เฮ้ยผมหัวร้อนแล้วนะผมหัวร้อนแล้วร้อนสุดๆเดี๋ยวนะเราเปิดประตู step เดิมก่อนเราขึ้นไปเร็ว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 ปิดประตู ปิดประตูปิดประตูแล้วกุญแจเอากุญแจมาโอเค ทีเนี้ยตอนเนี้ยผมลงไม่ได้เว้ยคุณผู้ชมผมลงปุ๊บปีศาจมาลงตามเลยเดี๋ยวผมรอก่อนผมรอรอจังหวะรอจังหวะที่ดีโอเคแบบนี้แล้วผมลงผมลงเอาล่ะปีศาจไปทางนู้นเอากุญแจมาเปิดแล้วลงไปข้างล่างหนีก่อนเอายาวยาวยาวผมวิ่งยาวเลยผมวิ่งมาแล้วแบบนี้ยังไงเฮ้ยหลบอ้าวโดนตัวเองปิดประตูแบบนี้โอ้โหสุดยอดเฮ้โดน โดนลูกน้องตัวเองเล่นแล้วมา เป็นยังไง อุ้ย
Hello, Lars.
สวัสดีลาส
How do you know my name?
คุณรู้ชื่อผมได้ยังไง
Open the door. Why try to stave off the inevitable?
เปิดประตูสิ ทำไมต้องพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้
Kran will soon have me untied, and together
รัน จะแก้มัดฉันและในไม่ช้าพวกเราทั้งหมดจะไปหานายหญิงของพวกเราด้วยกัน
we'll all go to see our mistress.
I already met two boys upstairs.
ผมพบเด็กชายสองคนที่ชั้นบน
I don't think they were too glad to have met you.
แล้ว และผมคิดว่าพวกเขาไม่ดีใจหรอกนะที่จะได้พบกับคุณน่ะ
Pay no mind to them. They are just waste material.
ไม่ต้องสนใจพวกเขาพวก เขาเป็นเพียงของ
You have a very different role to play.
เสีย เธอมีบทบาทที่แตกต่างกันมากในการเล่นนี้
All the girls were ordered to bring you in alive and unharmed.
เด็กผู้หญิงทุกคนไ ด้รับคำสั่งให้พาตัวเธอมาแบบมีชีวิตและไม่เป็นอันตราย
I wonder what fate awaits me.
ผมสงสัยว่าชะตากรรมแบบไหนรอผมอยู่
We do not know. Lars,
พวกเรา ไม่รู้
we simply serve and carry out the orders of our mistress.
ลาส เราแค่รับใช้และปฏิบัติตามคำสั่งของนายหญิงของเรา
What's your name?
คุณชื่ออะไร
Who were you before?
เมื่อก่อนคุณเป็นใคร
My name is Sophie. I am a miller's daughter.
ฉัน ชื่อโซฟี
Well,
จะเป็นลูกสาวของเจ้าของโรงโม่
I was. Our wonderful community began with me.
ชุมชนที่ ยอดเยี่ยมของฉันมาเริ่มต้นจากฉัน
Tell me about it.
บอก ผมเกี่ยวกับมัน
I want to know everything.
ผมต้องการที่จะรู้ทุกอย่าง
I have nothing to hide. The mistress spoke to me in the forest around a year ago now.
ฉันไม่มีอะไรที่จะต้องซ่อน นายหญิงพูดกับฉันในป่าเมื่อประมาณปีที่แล้ว
First, she taught me about creation
อย่างแรกเธอสอนฉันเกี่ยวกับการสร้างโลกและ
and the cosmos.
จักรวาล
I finally got answers to questions that had plagued me since childhood,
ในที่สุด ฉันก็ได้คำตอบ สำหรับคำถามที่คาใจฉันมาตั้งแต่เด็ก
questions that confounded my father.
คำถาม ที่ทำให้พ่อของฉันสับสน
And during one visit, the mistress took me to an abandoned house, where I made the first diadem following her instructions,
และระหว่างการเยี่ยมครั้งหนึ่ง นายหญิงพาฉันไปบ้านร้างที่ฉันสร้างมงกุฎอันแรกตามคำแนะนำของเธอ
fusing her consciousness with my own.
โดยหลอมรวมสติของเธอเข้ากับของฉัน
Let me free you before your mind is lost forever.
ให้ผมปลดปล่อยคุณก่อนที่สติของคุณจะสูญหายไปตลอดกาล ปลดปล่อยเหรอปลดปล่อยยังไงอะลาส อุ๊ย อ๋อดึงมงกุฎออกเลย อ้าว อ๋อ โอ้ยลาดถึงกับหลั่งน้ำตา เธอ เธอตายแล้วเหรอ ดึงมงกุฎออกคือตายเลยเหรอ เอ้าแล้วถ้าเราทำอย่างนี้แบบกับน้องสาวก็ไม่ได้ดิ อ่ะมีของให้เก็บครับ เก็บอะไรมา เก็บกุญแจมา เอา ไอตัวข้างนอกมันเลยแบบตายไปด้วยเลยอ่ะ เพราะเจ้านายมันตายอ่ะ ผีเสื้อก็เลยโดนปลดปล่อยออกมา เฮ้ยเท่ากับว่าผมไปดึงมงกุฎออกจากน้องสาวไม่ได้นะ ถ้าผมดึงมงกุฎออกจากน้องสาวอ่ะ น้องสาวอาจจะตายเลยก็ได้ แย่แล้ว แล้วจะคลายคำสาปยังไงวะเนี่ย แล้วผมต้องเอากุญแจไปใช้กับอะไรวะเนี่ย เออเดินมาเรื่อยๆก่อน อันนี้เหรอ อ่ะ กด อ่ะฮะ โอเค ถูกต้อง โอเค เอาขึ้นสู่ผิวดินกันครับ อ๋อ โผล่มาอีกฝั่งของสะพานแล้ว อ่า เยี่ยมเลย นี่เราโผล่มาอีกฝั่งของสะพานแล้วครับ นี่ โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราพักกันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มาต่อกันใหม่ part หน้าเนาะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ ถ้าหากใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กับผมด้วยนะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ